ตังค์ที่พี่พกไปเรียนนะครับ โอ้มันน้อยมากนะครับ มันน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนที่พี่เรียนอยู่ สี่สิบ บาทนะครับแม่ให้ไปแค่ สี่สิบ บาทนะครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox เอาละทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับการไปเรียนวันแรกไหนทุกคนลองรีวิวในคอมเมนต์ดิว่าวันแรกที่ไปเรียนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนพี่นี่ก็เรียนจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีโอกาสได้ไปโรงเรียนแล้ว วันนี้พี่ก็เลยอ่าจะมาเป็นนักเรียนนะ มาจำลองการเป็นนักเรียนใน map Brookhaven นะครับว่าสมัยตอนที่พี่เรียนเนี่ยว่าตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำหรือเปล่า ชีวิตในโรงเรียนอ่ะพี่ทำตัวยังไงนะครับ <laughs> ทุกคนชอบไหมถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับสไปเดอร์แมนแต่งตัวชุดขาวน่ารัก น่ารักมากสะพายกระเป๋า น้องแมวเหมียว อืมมีแมวเหมียวไปเรียนด้วยทุกคนนี่กับทรงผมรองทรงสูงตามระเบียบเป๊ะเลยแต่ข้างบนแม่งฟูไปหน่อยวะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันดีกว่าโอ้ยตอนนี้มันมืดนี่หว่า เดี๋ยวทุกคนเซลพี่อีกว่าพี่ไปเรียนตอนมืดเหรอเดี๋ยวไปนอนก่อนละกันเนี่ยนะ <laughs> รอสว่างก่อนละกัน โอ้ยเช้าแล้วตื่นตื่น <laughs> ฮ่าฮ่าได้เวลาไปโรงเรียนแล้วครับเฮ้อท้องฟ้าสดใสฝนไม่ตก วันนี้เป็นวันไปเรียนวันแรกของเรานะครับ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเราก็แต่งตัวเรียบร้อยนะครับกินข้าวอิ่มหนำสำราญร้านนี้ก็มาเจ็ดโมงครึ่ง <laughs> โอเค เราไปโรงเรียนกันดีกว่า ก่อนอื่น เราต้องมีมอเตอร์ไซค์นะ เพราะว่าเราโตแล้วนะครับอ่าเราไม่ให้พ่อแม่ไปส่งแล้ว เราโตแล้วนะครับ อืม โตได้สักนิดนึงละปั่นจักรยานก่อนละกัน เออ ปั่นจักรยานไปเรียนนะ ตอนตอนอ่าประถมอ่ะ พี่ก็จะปั่นจักรยานไปเรียนนะครับ ทุกคน ก็จะมีจักรยานประจำตัวนะครับหนึ่งคัน ไปกับเพื่อนแถวหมู่บ้านนะ พี่เรียนโรงเรียนแถวหมู่บ้านนะ ไม่ได้เรียนในเมืองนะ ถ้าในเมืองก็ต้องขึ้นรถไปนะครับ แต่ว่าพี่นะครับเรียนอ่าแถวชนบทแถวชุมชนของพี่นะเป็นโรงเรียนแถวชุมชนนะครับมันมีคนเรียนแค่ไม่กี่คนนะไม่ถึงสิบคนนะครับชั้นพี่ โอเค ตอนนี้เราถึงโรงเรียนไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหาที่จอดจักรยานอยู่ กรุ๊ปตรงนี้เลย <laughs> เรียบร้อยครับมีใครมาโรงเรียนไหม วู้ฮู้สวัสดีที่เรามาเช้าเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเราลืมอ่านไลน์กลุ่มวะ <laughs> ไม่มีใครมาโรงเรียนเลยเหรอเว้อ ฮัลโหลมีใครมาโรงเรียนไหมครับ ไม่มีเลย โอเค ตอนที่พี่มาโรงเรียนนะครับ ตอนเช้าพี่ก็จะไปสิงสถิตอยู่แถวอ่า สนามเด็กเล่นนะครับ ว่าแต่สนามเด็กเล่นอยู่ไหนวะโรงเรียนนี้ <laughs> เพิ่งมาวันแรกลืมสนามเด็กเล่นไปแล้วสนามเด็กเล่นแม่งอยู่ไหนวะสนามเด็กเล่นเหมือนจะอยู่หลังโรงเรียนนะครับทุกคนเน่พี่ก็จะมาสิงสถิตอยู่สนามเด็กเล่นนะ แต่ยังไม่เข้าโรงเรียนนะครับ ยังไม่เข้าห้อง เพราะว่าเขาจะปิดห้องนะครับทุกคน นี่ก็จะมาอยู่แถวนี้เลยสนามบาสนะครับ สนามบอลอะไรประมาณนี้นะครับ นี่แถวนี้ฮะก็จะมีเพื่อนๆเตะบอลกันเพียบเลยตอนเช้านะครับก่อนก่อนก่อนแปดโมงอย่างเงี้ยเว้ยแต่เราจะไม่เราจะไม่โดดข้ามกำแพงนะกำแพงโรงเรียนนี้ทำไมมันโดดง่ายจังวะ <laughs> เหมาะกับการโดดเรียนมากๆเลย <laughs> โอเค ถ้าเวลาแปดโมงเราก็บางวันนะครับ พี่ก็จะเกเรบ้างนะครับ ไปไปเข้าแถวบ้างไม่ไปบ้างนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเข้าแถวนะ โอเคแล้วหน้าเสาธงเขาอยู่ไหนวะเนี่ย หน้าเสาธงก็ไม่มีเหรอโรงเรียนนี้มันอะไรกัน อันนี้เป็นโรงอะไรโอ้โรงละคร โอเคเอาเป็นว่าเราเข้าแถวเสร็จนะครับ พอเข้าแถวเสร็จพี่ก็จะมาที่ห้องนะครับ ก็ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะ ก็จะนั่งเรียนอยู่อย่างนี้นะครับ จนจนพักเที่ยงนะครับ พักเที่ยงก็โอ้จะไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะครับ ในโรงอาหาร อ๋อโรงอาหารอยู่ไหน โรงอาหารจำไม่ได้แล้วโรงอาหารอยู่ไหน ชั้นบนหรือเปล่า นี่นะครับ ก็จะเป็นโรงอาหาร โรตังที่พี่พกไปเรียนนะครับ โอ้มันน้อยมากนะครับ มันน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนที่พี่เรียนอยู่สี่สิบบาทนะครับแม่ให้ไปแค่สี่สิบบาทนะครับ กินข้าวมือ กินข้าวจานละยี่สิบห้าบาทนะครับ เหลือสิบห้าบาทนะครับ น้องๆ โคตรแบบ <laughs> เสียใจ เกิดมาจนนะครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็พอนะครับ เออกินข้าวยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็เหลือสิบห้าบาทก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินกับเพื่อนนะครับ บางบางทีก็ก็แย่งเพื่อนกินนะ <laughs> เออแย่งเพื่อนกินโอเคพอเรากินข้าวเสร็จนะครับ อิ่มหนำสำราญ เราก็เรียนนะครับ อ่าเรียนจนจนอ่าสี่โมงเย็นโรงเรียนเลิกนะครับ หรือไม่พวกคาบท้ายๆไงพี่ก็จะไปเตะบอลนะครับ เตะบอลกับเพื่อนนะครับ เออไปเหล่สาวอะไรประมาณนี้ครับทุกคน แต่ว่าทำไมเมืองนี้มัน มันล้างจังวะ มันเข้าไปไหนหมดวะคนอะเออ ไม่มีใครมาโรงเรียนเลยเหรอวะ แปลกแฮะ อ่าพี่ก็ตอนช่วงเย็นพี่ก็จะเตะบอลนะครับ พอโรงเรียนเลิกปุ๊บพี่ก็จะเอ่อขี่รถกลับบ้านนะครับ <laughs> ไม่มีไม่มีอะไรเลยชีวิตในโรงเรียนมีแค่นี้จริง ๆ ครับ ทุกคนเรียนแล้วก็กลางวันก็กินข้าว กินข้าวเสร็จก็ อ่าเรียนต่ออีกสองสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขี่รถกลับบ้านโรงเรียนเลิกแล้วใช่ไหมอ๋อพี่ก็จะขี่รถวุ่นไปแบบว่า ร้านค้าเขาเรียกว่าร้านหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยนะทุกคนเออประมาณก็จะกินพวกแบบว่าลูกชิ้นอะไรเงี้ยนะตามภาษาเด็กนะสมัยนี้คงจะแบบเข้าเข้าร้านกาแฟแล้วมั้งเออสตาร์บัค Brookhaven อะไรประมาณนี้ละมั้งอ๋อเด็กสมัยนี้นะครับโรงเรียนเลิกก็น่าจะแบบอ๋อเข้าร้านกาแฟครับ สั่งชาเขียวไหมพนักงานมาเด็กขอชาเขียวหนึ่งแก้วครับ ชาเขียว มีชาเขียวไหมครับ เราก็ได้ชาเขียวมาเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ ผมมันโกอินเตอร์ครับ ผมไม่กินและลูกชงลูกชิ้นทอดสมัยนี้ ผมเรียนเสร็จแล้วผมเข้าร้านกาแฟ แล้วก็กินชาเขียวหนึ่งแก้วนะครับ ชาเขียวเป็นของโปรดพี่เลยจะบอกให้โอเคหลังจากที่เรากินเสร็จใช่ไหมเราก็กลับบ้านนะครับ พี่ก็กลับบ้านนะครับ พอเรียนในเมืองนะบ้านพี่ก็จะไกลจาก จากจากโรงเรียนนะบ้านพี่ไกลจากโรงเรียนประมาณสิบกิโลถึงปะถึงดิ เออประมาณนั้นนะครับสิบกิโลไปกลับก็ประมาณยี่สิบกิโลนะครับต้องไปเรียนในเมืองนะครับมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน โอเค ก็จะมีแค่นี้นะครับชีวิตประจำวันของพี่ที่พี่ไปเรียนนะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับตื่นเช้าไปเรียนอาบน้ำนะครับแต่บางวันก็อาบนะครับบางวันก็ไม่อาบนะครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่ ช่วงหน้าหนาวนี่ใครอาบน้ำก็คือบ้าบอสุดๆแล้วนะครับ <laughs> ไม่โคตรหนาว หนาวจริงๆอะถ้าช่วงหน้าหนาวแต่ถ้าหน้าร้อนหน้าฝนอะไรเงี้ยก็อาบนะครับโอเคนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับมีใครอ่าไปโรงเรียนแบบ อันแบบไหนลองรีวิวใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย